เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลาเจออีกครั้งหนึงนะมันนี่ขอให้ทุกคนมีการรับประทานนะครับผม แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผมดองนะครับผมจดหมายของผมเพียบเพริบเลยนะครับผมเราจะแยกช่วงเวลานะครับผมการพูดคุยนะครับ การออกแบบดีไซน์ออกไปนะครับ ว่า ก็ต้องทำให้มันดีขึ้นนะฮะ ตรงนี้ต้องยอมรับจริงนะครับผมว่ามีหลายเรื่องเข้ามานะครับเราก็จะพยายาม ทุกๆเรื่องให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ต้องมาขอพูดกันนิดนึงนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเมื่อวันก่อนนะมันมีข่าวนี่แหละที่ออกมาของ Bitkub นะครับผมแล้วก็ใช้คำว่าจนกว่าจะมีประกาศให้ทราบอีกครั้งเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดนะครับผมในเบื้องหลังของเอ่อน่าจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดหรืออะไรสักอย่างนะครับผมแต่พอเขาทำออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นผลลบต่อตัว Bitkub พอสมควรนะครับผมแต่แน่นอนนะว่าเขาก็ทำแก้ไขออกมาแล้วนะครับผม ใช่ฮะเขาทำแก้ไขออกมาครับเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วครับผม ครับก็ว่ากันไปฮะเราก็ไม่อยากจะให้ อ่า Exchange นะครับผมพังไปสักอันหนึ่งนะฮะ แต่เข้าใจว่าน่าจะมีปัญหาบางบางส่วนพอสมควรนะครับผมในส่วนของ Bitkub นะก็ โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับผม ในส่วนของการที่เรานะครับผมจะเจอปัญหาในแนวนี้เนี่ยมันมีเยอะนะฮะแล้วเราก็คิดว่าเออทุกทุกปัญหาของ Bitkub เนี่ยก็ เขาคงจะแก้ไขได้ในไม่ช้าแล้วนะ แต่เราดู Weekly ก่อนนะครับผมแล้วจะไปเข้าเรื่องหัวข้อของข่าวที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมมีอะไรที่น่าจับตามองมากนะครับผมนักพัฒนา Cardano เลื่อน Voxel Hard Fork ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับผมกำหนดการที่จะถึงนะครับผม ก็ยี่สิบเก้ามิถุนายนที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็เลื่อนไปอีกนะครับผม เอ่อฮะ Meta เตรียมทดสอบ NFT บน ไอ จี Store นะครับผมกับ Spark เอ อาร์ นะครับผมซึ่งคิดว่าตอนนี้น่าจะทำให้เรา creator มีช่องทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะครับผม eBay ซื้อ Null Origin นะครับผมเตรียมขายบริการด้าน NFT และ Blockchain นะครับผมซึ่ง eBay ก็ไม่พลาดนะครับผมที่จะลงมาในตลาดนี้นะครับผม ในมุมมองของผมผมมองว่า ตลาดน่าจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับผม ในมุมมองของ บี ที ซี นะครับผม ยู เอส ดี ซี ยู เอส ดี ที นะฮะเขาบอกว่าจะลดลงนะครับผมซึ่งผมก็มองว่า น่าจะลดลงกว่านี้นะครับผมอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้รวมกับการคาดคะเนนะครับผมของ Three Arrow Capital นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยนะครับผมราคานะครับส่วน เอ่อ Ethereum นะครับผมจากที่เขามองไว้นะเขามองไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะผมคิดว่าแตะสามหลักแน่นอนนะครับผมแค่ว่าแตะเยอะขนาดไหนเท่านั้นเองนะช่วงเวลานี้นะครับผมเรายังไม่เห็นอะไรแปลกประหลาดนะครับผมแบบเป็นพิเศษพิเศษนะเราก็ยังมองเห็นภาพรวมของราคาอยู่นะครับปกตินะครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ในบทวิเคราะห์ที่เกิดขึ้นนะครับผมเขาผมมองในรูปแบบที่เออเขามอง เขามองในรูปแบบที่บวกนะครับผมโดยที่ไม่ได้คาดคะเนส่วนอื่นเพิ่มเติมนะ มองในลักษณะที่ ลบมากกว่านะครับผมก็ต้องยังไงก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวเราขอดึงคลิปข่าวสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ตามอ่ะ สำหรับผมผมไม่ค่อยโอเคนะครับผมที่ Bitkub เนี่ยลงหัวข้อบางหัวข้อไปแล้วโดยโดยที่ไม่รีบแก้ไขนะครับผมซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาลง ก่อนที่จะลงเนี่ยควรจะต้องตรวจสอบตรวจทานให้ดีนะครับผมไม่งั้นมันจะกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผม เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นข่าวกันได้นะซึ่งมองว่าก็ไม่ใช่ข่าวที่น่าจะน่าโสภาอาภพรเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงส่วนของ ดีไซน์นะครับผมกับดีไซน์บูมนะแยกต่างหากนะครับผมในคลิปต่างหากออกมานะครับผมเพราะผมคิดว่าน่าจะมีใครที่สนใจในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับเป็นไอเดียนะครับผมเพิ่มเติมในอนาคตด้วยนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ